วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษสุดๆ ที่ใครๆ ก็รู้จักกันดีในความอารมณ์ดี นั่นก็คือพี่โจ้ของเรานั่นเอง
พี่โจ้ <laughs> สวัสดีครับ ดรนาย สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่าน ไม่รู้จะเรียกตัวเองว่าแขกรับเชิญดีไหมนะ เพราะมาบ่อยกว่าเจ้าของบ้านอีก <laughs> วันนี้เอาพุงมาเป็นแขกรับเชิญด้วยครับ ดรนาย
วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เชื่อว่าหลายๆ คน โดยเฉพาะวัย 40 ปลายๆ เข้าเลข 5 กำลังประสบปัญหาเดียวกันกับพี่โจ้เลย นั่นก็คือพุงค่ะพี่โจ้
โธ่ดรนาย ผมนี่เพิ่งรู้ซึ้งกับคำว่าเลข 5 อาถรรพ์ก็คราวนี้แหละครับ เมื่อก่อนนะ อายุ 40-45 เนี่ย แค่งดข้าวเย็น2-3วัน พุงก็ยุบเป็นหน้ากลองแล้ว นี่อะไร กินลมชมวิวก็ยังรู้สึกพุงจะผ่องขึ้นมาอีก แถมหมอเริ่มทักเรื่องไขมันกับน้ำตาลแล้วด้วย
แหมแหมพี่โจ้คะ เลข 5 อาถรรพ์นี่มันเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ โดยเฉพาะมนุษย์เลข 5 ที่ฮอร์โมนเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง กล้ามเนื้อก็เริ่มทิ้งเราไปง่ายขึ้น ส่วนไขมันนี่สิดันซื่อสัตย์อยู่กับเราเหนียวแน่นยิ่งกว่าเมียใช่ไหมคะ เรื่องที่คุณหมอทักนี่ต้องเริ่มใส่ใจแล้วนะคะ
นั่นแหละครับ ผมก็เลยไปนั่งดูคลิป YouTube เป็น 10 10 ช่อง อ่านบทความสารพัดทั้งเรื่องงดข้าวเย็น ทั้ง IF ทั้งความสำคัญของมื้อเช้า ความสำคัญของสารอาหาร จนตอนนี้สมองผมจะกลายเป็นซูเปอร์คอมพิวเตอร์ที่ประมวลผลข้อมูลไม่ไหวแล้วครับ
สัมผัสเลยค่ะพี่โจ้ ข้อมูลสมัยนี้มันเยอะจนบางทีก็สร้างความสับสนมากกว่าความเข้าใจนะคะ แต่นับว่าดีที่พี่โจ้สนใจสุขภาพตัวเองนะคะ แล้วมีเรื่องไหนที่กังวลเป็นพิเศษบ้างคะ
ก็เรื่องงดข้าวเย็นกับ IF เนี่ยแหละครับ บางคลิปก็บอกว่าดี บางคลิปก็บอกว่าไม่ดี กลัวสารอาหารไม่พอ กลัวกล้ามเนื้อหายครับ แบบว่าถ้ากล้ามเนื้อหายแล้วพุงยุบ แต่แขนขาลีบผุบคงไม่เอาแน่ๆครับ
เรื่องกล้ามเนื้อนี่สำคัญมากค่ะพี่โจ้ เพราะกล้ามเนื้อนี่แหละคือเตาเผาพลังงานชั้นดีในร่างกายเรา ยิ่งมีเยอะยิ่งเผาผลาญดี ทีนี้มาดูแนวทางของพี่โจ้ที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้บ้างค่ะ8/16 ทานอาหารหลัก 2 มื้อ ให้ได้สารอาหารครบ 5 หมู่ โดยใช้ความรู้สึกว่า ทานให้อิ่มพอดี ไม่อิ่มมากจนแน่นท้องไม่สบายท้อง มื้อเช้าตอน 10 โมงเช้า มื้อเย็นตอน 6 โมงเย็น โดยมื้อเย็นเน้นโปรตีนสูง ไขมันต่ำ เลี่ยงแป้งและน้ำตาล ฟังดูเข้าท่ามากๆเลยค่ะ
จริงเหรอครับ ผมคิดมาตั้งนาน กลัวจะผิดหลักการอะไรไปบ้าง
ไม่ผิดเลยค่ะพี่โจหลักการนี้เป็นแนวทางที่ดีแล้วเหมาะกับวัยของพี่โจมากๆเลยครับ มาดูทีละ step นะคะ step ที่ 1 ทำ IF 8/16 ช่วงเวลาทองของการกินและอด การที่พี่โจเลือกกินช่วง 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น นั่นคือช่วงเวลา 8 ชั่วโมงที่ร่างกายได้รับสารอาหาร และปล่อยให้ร่างกายพักผ่อนจากการกิน หรือ fasting อีก 16 ชั่วโมง อันนี้แหละค่ะพระเอกของเรา พอเราหยุดกินหลัง 6 โมงเย็นไปจนถึง 10 โมงเช้า ร่างกายจะใช้เชื้อเพลิงจากไขมันและกรดอะมิโนเป็นหลักขณะที่พี่โจ้นอนหลับค่ะ ดังนั้นไขมันที่สะสมตามพุงของพี่โจ้นี่แหละค่ะ เป็นแหล่งพลังงานหลัก เหมือนเราปิดร้านอาหารแล้วร่างกายก็ต้องไปรื้อตู้เย็นที่บ้านตัวเองมาทำกับข้าวกินไงคะ เห็นไหมคะพี่โจ้พุงนั่นแหละค่ะ ตู้เย็นส่วนเกินที่เราจะเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์ พุงพี่โจ้ก็จะค่อยๆ ยุบลงอย่างธรรมชาติ ไม่ต้องไปลงทุนซื้อเครื่องดูดไขมันราคาแพง
โอ้โห เหมือนได้เปิดคลังสมบัติเลยนะครับเนี่ย
สเต็ปที่ 2 อาหาร 2 มื้อ ครบ 5 หมู่ ไม่อิ่มเกิน การกิน 2 มื้อหลักของพี่โจ้มื้อเช้าตอน 10 โมงเช้า และมื้อเย็นตอน 6 โมงเย็นน่าจะเหมาะที่สุด อันนี้เป็นสิ่งสำคัญมากค่ะ เพราะถึงจะกิน 2 มื้อ แต่พี่โจ้ต้องมั่นใจว่าได้รับสารอาหารครบถ้วน ทั้งโปรตีน คาร์โบไฮเดรต เชิงซ้อน ไขมันดี วิตามินและแร่ธาตุต่างๆ
แล้วมื้อเช้าผมทานอะไรดีครับดรนาย
ในส่วนของมื้อเช้าถือว่าเป็นมื้อที่สำคัญมากเลยค่ะพี่โจ้เปรียบเหมือนเราสตาร์ทรถยนต์ตอนเช้า ต้องเติมน้ำมันดีๆ ให้รถวิ่งได้ตลอดวัน พี่โจ้ก็จัดเต็มได้เลย เน้นโปรตีน เช่นอกไก่ ปลา ไข่ดาว ใช้น้ำมันมะกอกนิดหน่อย คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน เช่นข้าวกล้อง ขนมปังโฮลวีต หรือถ้าอยากเบาๆ ก็เป็นพวกธัญพืช ใส่ผักเยอะๆหน่อยนะคะ
แล้วมื้อเย็นล่ะครับดรนาย
มื้อเย็นอันนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญค่ะที่พี่โจ้คิดมาถูกทางแล้ว คือเน้นโปรตีนสูง ไขมันต่ำ เลี่ยงแป้งและน้ำตาล แต่ถ้าวันไหนพี่โจ้ออกกำลังกายจนเหงื่อออกรู้สึกล้า เติมคาร์โบเชิงซ้อนเล็กน้อย เพื่อรักษาระดับไกลโคเจนค่ะ ลองนึกภาพว่าเรากำลังจะนอนแล้ว เราไม่จำเป็นต้องเติมน้ำมันให้เต็มถัง เพราะเรากำลังจะจอดรถพักผ่อนแล้ว ให้พี่โจ้เน้นปลา อกไก่หรือเต้าหู้กับผักเยอะๆเลยค่ะ จะช่วยให้ร่างกายใช้ไขมันสะสมได้ดีขึ้นตอนที่เรานอนหลับ
จริงเหรอครับ ผมคิดมาตั้งนาน กลัวจะผิดหลักการอะไรไปบ้าง
ไม่ผิดเลยค่ะพี่โจหลักการนี้เป็นแนวทางที่ดีและเหมาะกับวัยของพี่โจมากๆเลยครับ มาดูทีละสเต็ปนะคะ สเต็ปที่ 3 Autophagy การทำความสะอาดเซลล์ขั้นเทพ อันนี้คือของแถมพรีเมียมที่พี่โจจะได้รับจากการทำ IF ค่ะ พี่โจลองนึกภาพบ้านเรานะคะพอเราไม่กินอะไรเป็นเวลานานๆ ร่างกายก็จะเริ่มปัดกวาดเช็ดถูสิ่งเก่าๆที่ไม่จำเป็นออกไป เช่นเซลล์ที่เสื่อมสภาพ โปรตีนที่ผิดรูป หรือสารพิษต่างๆ กระบวนการ Autophagy นี้เปรียบเหมือนโรงงานรีไซเคิลของเซลล์เลยค่ะ มันจะช่วยกำจัดสิ่งสกปรก สร้างเซลล์ใหม่ที่แข็งแรงขึ้น ทำให้เราดูอ่อนเยาว์ ชะลอความเสื่อมของร่างกาย แล้วยังช่วยลดความเสี่ยงของโรคต่างๆ ที่มากับวัยได้อีกด้วยค่ะ ถือว่าเป็นการกำจัดสิ่งสกปรกออกไป สร้างสิ่งใหม่ที่แข็งแรงขึ้นมาแทน นี่แหละค่ะเคล็ดลับความอ่อนเยาว์แบบไม่เสียเงิน
โอ้โห ยังกับได้ฉีดโบท็อกซ์จากในภายในเลยนะครับเนี่ย
ดรนัทก็ประมาณนั้นเลยค่ะพี่โจ แต่เป็นการฉีดที่ได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า แล้วยั่งยืนกว่าเยอะเลยค่ะ สรุปแนวทางของพี่โจนะคะ 1. IF 8/16 กินช่วง 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น พักช่วงที่เหลือ 2. 2 มื้อหลัก ครบ 5 หมู่ ไม่อิ่มเกิน มื้อเช้าจัดเต็ม มื้อเย็นเน้นโปรตีนสูง ไขมันต่ำ เลี่ยงแป้ง น้ำตาล 3. ผลลัพธ์ พุงยุบ ไขมันลด น้ำตาลดีขึ้น ได้ Autophagy ช่วยชะลอวัย
ฟังดูดีมาก ๆ เลยครับดรนายแต่ถ้าผมหิวล่ะครับ ช่วงที่ fasting หลัง 6 โมงเย็นไปจนถึง 10 โมงเช้าบางทีตื่นมาก็ท้องร้องแล้วอะ
ไม่ต้องกังวลเลยค่ะพี่โจ เราไม่ได้อยากให้พี่โจทรมานตัวเองจนหน้ามืดหรอกนะคะ ถ้าช่วงแรกของการ fasting พี่โจเกิดอาการหิวขึ้นมาจริง ๆ ถ้าทนต่อไปเป็นลมได้ พี่โจสามารถทาน กาแฟดำไม่ใส่น้ำตาล หรือจะไข่ต้มสักฟองก็ช่วยได้หรือโปรตีน shake แบบไม่ผสมน้ำตาลก็เป็นตัวเลือกที่ดีค่ะสำคัญคือเราต้องฟังเสียงร่างกายตัวเองนะคะ อย่าฝืนจนเครียด เพราะความเครียดนี่แหละ ตัวการที่ทำให้ฮอร์โมนเพี้ยน พานจะลดน้ำหนักไม่ลงเอานะคะ
เห็นด้วยเลยครับ ห้ามอดจนเครียด
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะพี่โจ แนวทางที่นายแนะนำไปนี่นายก็ปรับให้เหมาะกับพี่โจโดยเฉพาะเลยสำหรับคนอื่นก็อาจจะแตกต่างกับพี่โจได้ค่ะ ขึ้นอยู่กับอายุ ระดับของกิจกรรม และการออกกำลังกาย สภาพแวดล้อมโรคประจำตัวค่ะ
ดังนั้นถ้าใครที่ฟังแล้วอยากลองทำตาม ก็ควรปรึกษาคุณหมอ หรือผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการก่อนเสมอใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะพี่โจจะได้มั่นใจว่าแนวทางที่เลือกนั้นเหมาะสมและปลอดภัยกับตัวเองที่สุด เหมือนจะซื้อรถยนต์ เราก็ต้องเลือกให้เหมาะกับขนาดครอบครัวและงบประมาณไงคะ
เข้าใจเลยครับดรนายขอบคุณมาก ๆ เลยครับ ผมจะเอาแนวทางนี้ไปลองทำดูครับ รู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาเป็นกองเลย
เยี่ยมเลยค่ะพี่โจมั่นใจว่าทำได้แน่นอนครับพุงเลข 5เนี่ยไม่ใช่คู่ต่อสู้ที่น่ากลัวหรอกค่ะ ถ้าเรามีอาวุธดีๆ แบบนี้อยู่ในมือสู้ๆค่ะ
ถูกต้องเลยครับ วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับคุณผู้ชม หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้และความสนุกสนานจากรายการของเรานะครับ
ก่อนจากกันไปถ้าคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ชอบฟังเราสองคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องพยาบาลจำเป็นกับดรนายด้วยนะคะ
และถ้าเป็นประโยชน์อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆ และคนที่คุณรักด้วยนะครับ
รายการนี้จะออกอากาศทาง YouTube ทุกวันก่อนเที่ยงติดตามกันได้นะคะ สวัสดีค่ะ